สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กับเช้าวันที่ 11 นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์แล้วศุกร์ที่ 11 แล้วนะครับ ก็หลายคนเป็นวันสุดท้ายที่ต้องไปทำงานที่สำหรับคนหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ผมก็ทำงานวันเสาร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราวันนี้นะครับเหมือนเดิมครับ เรามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ จากสำนักข่าวไทยเรามาอ่านกันนะครับ ก็ในหน้าแรกนะครับ ก็จะมี ไม่เคยจ่ายนะครับ สถานทูตสหรัฐยันไม่เคยจ่ายตังค์ให้ม็อบนะครับ ก็หลังจากที่มีการ ที่เขาบอกว่ามีบล็อกหรือว่ามีสื่อที่ โพสต์แต่เฉพาะเรื่องบิดเบือนนะครับ ออกมาโพสต์ว่าสหรัฐนะครับ ได้มีการให้ตังกับงบ ให้เงินกับม็อบหรือการชุมนุมนะครับ แต่ทาง สถานทูตนะครับ ก็ออกมา บอกว่า ทั้งเอกอัครราชทูตทุกท่านนะครับ เจ้าหน้าที่สถานทูตนะครับ ก็ออกไปพบปะประชาชนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ทุกภาคส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกองทัพภาคธุรกิจ และผู้นำในส่วนอื่นๆนะครับ การพบปะนี้ก็ไม่ได้แสดงถึงว่าเขาจะสนับสนุนมุมใดมุมหนึ่งนะครับ ทั้งนี้เองเนี่ยทางสหรัฐก็ บอกว่าเขาไม่ได้สนับสนุนบุคคลหรือพรรคการเมืองใดนะครับ หากแต่เราเนี่ยจะสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมนะครับ และในฐานะมิตรประเทศนะครับ เราสนับสนุนทุกฝ่ายให้ดำเนิน การใดๆด้วยความเคารพและการระมัดระวังต่อ ไปนะครับ ตลอดจนมีส่วนร่วมในการพูดคุยอย่างสร้างสรรค์ ถึงแนวทางในการที่ทำให้ประเทศก้าวไปข้างหน้านะครับ ทั้งนี้รัฐบาลสหรัฐไม่มีการให้เงินทุนหรือการสนับสนุนการประท้วงในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนบุคคลหรือพรรคการเมืองใดด้วยนะครับ นี่ก็เป็นคำแถลงการของเขานะครับ ในหน้าแรกของ สำนักข่าวไทยวันนี้ก็จะมีเรื่องของการขยายล็อกดาวน์ ที่เมียนมาด้วยนะครับ ทั้งกรุง ย่างกุ้งและทั้งนครย่างกุ้งนะครับ และกรุงเนปิดอร์เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขของเมียนมาก็มีคำสั่งขยายการกักตัวนะครับ ให้อยู่บ้าน นะครับ หลังจากที่ตอนนี้นะครับ พม่ามียอดผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น 2,009 คนนะครับ มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 14 คน โดยยอดผู้ป่วยติดเชื้อที่ว่าเนี่ยเพิ่มขึ้น 4 เท่านะครับ จากเดือนที่แล้ว หลังจากเกิดการระบาดครั้งใหญ่ในรัฐยะไข่นะครับ ทางทิศตะวันตกของประเทศ ทั้งๆที่ไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศติดต่อกันหลายสัปดาห์แล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่รุนแรงนะครับ พม่าเขาสั่งปิดโรงเรียนทั่วประเทศนะครับ และประกาศใช้มาตรการนี้อย่างเข้มงวดนะครับ สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เนาะ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของไฟไหม้โกดังใหญ่ในเบลารุสนะครับแล้วก็มีการทูลเกล้า โพทหารอันใหม่นะครับนายกทูลเกล้าถวายนะครับ โพทหารใหม่แล้วนะครับรายละเอียดเนี่ยก็อ่านได้นะครับมีหลายท่านไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็สั่งเด้งผู้ กำกับสภ.โพนทองนะครับ โพทองนะครับเส้นคลิปบ่อนที่มีคลิปบ่อนออกมานะครับ ในหมวดของเศรษฐกิจ วันนี้ก็มีเรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่ลดลงนะครับเช้านี้นะครับเพราะว่าข่าวเขาเขียนว่าพรุ่งนี้เขียนเมื่อวานก็คือเช้าวันที่11นะครับน้ำมันในกลุ่มเบนซินนะครับลดลง50สตางค์ต่อลิตรที่ เมื่อประมาณ3วันหรือ2วันที่แล้วนะครับดีเซลลดไปแล้ว60วันตอนนั้นน่ะเบนซินไม่ลดวันนี้เบนซินลดนะครับ50สตางค์ต่อลิตรแต่ดีเซลยังเหมือนเดิมก็จะทำให้ราคาเบนซินนะครับตอนนี้อยู่ที่ 28.66 บาทนะครับแก๊สโซฮอล์95 อยู่ที่ 21.25 บาท E20 อยู่ที่ 19 บาทแล้วนะครับ 19.74 บาท แก๊สโซฮอล์91 ก็ 20.98 บาทนะครับ E85 อยู่ที่ 17.74 บาทส่วนดีเซลก็ยังเหมือนเดิมก็คือ 21.19 B10 อยู่ที่ 18.19 แล้วก็ B20 อยู่ที่ 17.94 นะครับ ส่วนดีเซลพรีเมียมนะครับอยู่ที่ 25.64 บาทต่อลิตรนะครับก็ราคาขายที่บอกเนี่ยก็ยังไม่รวมพวกภาษีบำรุงของกรุงเทพมหานครนะครับก็ ประมาณนี้นะครับราคาลงถือว่าเป็นข่าวดี นะครับ แต่หุ้นไทยก็ยังติดลบนะครับยังไม่ผ่าน 1,300 จุดนะครับก็ยังเป็นไซด์เวย์นะครับเมื่อวานนี้ก็ยังปิดลบ 2.51 จุดนะครับ เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยเขาก็มีทั้งขึ้นไปบวกแล้วก็ลบนะครับราคาปิดที่ 1,290.89 เนี่ย ขึ้นไปได้สูงสุดคือ 1,298 นะครับ ก็แต่ลงมาปิด 90 แต่ก็ยังหางเนี่ยปลายแท่งนะครับก็ยังไปอยู่ที่ต่ำสุดที่ 1,286.15 นะครับก็มีขึ้นแล้วก็ลงนะครับเป็น sideway swing อยู่ ก็คือลดไปประมาณถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 0.19% นะครับส่วน volume การซื้อขายเนี่ย ก็ 42,183 13.57 นะครับ วอลลุ่มนี้ก็ยังถือว่าเบาบางนะครับเพราะว่ามีหลายอย่างทั้งสถานการณ์โควิดที่ระลอก2ในไทยจะเป็นยังไงนะครับก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็คืนนี้ก็คือเมื่อคืนเนี่ยมีการประชุมธนาคารกลางของยุโรปด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีผล หรือก็มีปัจจัยเรื่องการเมืองที่ยังกดดันตลาดทำให้มันไม่ไปไหนสักทีนะครับก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ก็ข้ามมาหมวดอาชญากรรมนะครับหมวดอาชญากรรมเนี่ย มี3เรื่องที่น่าสนใจหลักๆก็คือ ของ เรื่อง นิติบุคคลคอนโดที่มีการเลี้ยงหมานะครับพิทบูที่ตอนนี้เหลือ6ตัวเขาก็บอกว่าไม่น่าจะเกินสัปดาห์นี้เจ้าของเขาก็น่าจะ หาที่อยู่ได้แล้วก็ได้ย้ายออกไปนะครับ จริงๆเลี้ยงหมาเนี่ยหมานี่เป็นสัตว์ที่ต้องการพื้นที่นะครับไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องการพื้นที่ในการวิ่งเล่นอยู่แล้วนะครับเลี้ยงในคอนโดนี่ก็ไม่เหมาะเนาะแล้วโดยเฉพาะไอ้พิทบูนะครับตัวเบลเลอร์เบล่านะครับแล้ว6ตัวด้วย นี่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคนเลี้ยงนะครับที่เป็นเจ้าของแล้วก็เพื่อนเพื่อนนิติบุคคลนะครับ เนาะก็อาจจะจบกันด้วย หาทางออกด้วยกันได้ทั้งคู่ได้ดีนะครับแล้วก็มีข่าววินจักรยานนะครับตบหน้า คนเดินเท้านะครับ เขา ไม่ได้ตบหน้าเขาเขียนว่าตบนะครับเข้าไปดู ก็คือฉุนบีบแต่ไม่ไล่บีบแต่ไล่ให้ลง ให้หลบหน่อยนะครับคือเขาขึ้นฟุตบาทนั่นเองนะครับวินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับก็ลงมาตะโกนต่อว่าแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับด้วยการตบชายคนหนึ่งที่เป็นคนเดินเท้านะครับ โดยเขาเขียนว่าวินลาดพร้าว87ทำผิดกฎหมายนะครับขี่รถขึ้นฟุตบาทนะครับ แล้วก็แต่น้องเสื้อเหลืองนะครับเดินไม่ได้ยินเสียงบีบแต่ไล่เลยลงมาตบนะครับอันนี้ก็จะมีคลิปด้วย ในชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับได้โพสต์คลิปความยาว 2.32 นาทีนะครับ นี่ก็เป็น เขาเดินหันหลังนะครับแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์มาข้างหลังเนี่ยอาจจะ จริงๆก็ จะบอกว่าไม่ได้ยินก็ หรือว่าไม่ได้สังเกตหรือกำลังทำอะไรที่มันมีความน่าสนใจอย่างอื่นอยู่อาจจะไม่ได้ยินจริงๆก็ได้นะครับแต่วินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่น่าทำอ่ะตัวเองก็ทำผิดด้วย นะครับ แล้วก็ยังมีมุมหนึ่งนะครับเพจแหม่มโพธิ์ดำนะครับแฉคนดังมีเอี่ยวถุงมือนะครับแพทย์ใช้แล้วมาขายใหม่ อันนี้เขาบอกว่าก็เป็นสถานที่เดียวกันกับไอ้ที่รอบที่แล้วที่แฉเรื่อง หน้ากากอนามัยนะครับที่มีการกักตุนอันนี้ก็ที่เดิมนะครับแต่คราวนี้เขาบอกว่าเป็นถุงมือแพทย์ใช้แล้วแล้วก็เอามากลับมาขายใหม่ โอ้ถ้าเรื่องจริงนี่โคตรโหดเลยนะ แล้วอีกข่าวหนึ่งมาปิดที่ข่าวกีฬานิดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือมี3นักเตะบุรีรัมย์นะครับไปทดสอบฝีเท้ากับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นเวลา1เดือนนะครับโดยมี สุภโชคสารชาตินะครับสุพนัทเหมือนตา สุภชัยใจเด็ดนะครับ ทั้ง3คนเนี่ย ก็จะไปทดสอบฝีเท้านะครับกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา1เดือนนะครับในช่วงที่ฟุตบอลไทยลีกเราปิดก็คือประมาณปีหน้านะครับ โดยนักเตะทั้ง3หากนักเตะทั้ง3คนผ่านเกณฑ์ก็พร้อมผลักดันให้เซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็เป็นคำพูดของนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ นะครับก็ร่วมกับคุณเนวินชอบนะครับประธานสโมสรบุรีรัมย์นะครับก็ออกมาแถลงข่าวด้วยกันเลยนะครับเชื่อว่ามีช่องทางจัดการเรื่อง Work Permit หรือไม่พอหรือไม่ก็พร้อมส่งไปเล่นที่ทีม OS l u w e n นะครับในจู บิเล่นะครับจูบิเล่ลีกของเบลเยียม นะครับของ ก็จะเป็นสโมสรที่เขาอยู่ในเครือเดียวกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้คุณเนวินชิดชอบก็แสดงความมั่นใจว่าทั้งคนนะครับทั้ง3คนนะครับมีศักยภาพ แล้วก็น่าจะผ่านการทดสอบได้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวกีฬา ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีสั้นๆนิดนึงครับ ก็ว่าแรปเตอร์นะครับยังมีลุ้นป้องกันแชมป์ NBA อยู่นะครับ ก็คือสถานการณ์ตอนนี้ บาส NBA นะครับรอบรองชนะเลิศสายตะวันออกนะครับโตรอนโตแรปเตอร์นะครับชนะบอสตันเซลติกนะครับ ก็อยู่125-122 นะครับ นิดนึงครับ3แต้ม ก็ยังอยู่ในเส้นทางการป้องกันแชมป์นะครับโดย สายตะวันออกเนี่ย เกมที่6แล้วนะครับแบบทีมใดได้4จาก7เกมก่อนนะครับก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับตอนนี้แรปเตอร์นะครับแชมป์เก่านะครับก็เอาชนะบอสตันเซลติกไปได้นะครับ ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับก็เป็นการทำเสมอ3-3 แล้วนะครับอีกเกมหนึ่งก็จะรู้ผลละซึ่งเกมนี้ แรปเตอร์แชมป์เก่านะครับก็มีไคลอรี่นะครับ point guard ตัวเก่งเลยนะครับก็ทำไป33คะแนนนะครับขณะที่นอร์แมนพราวนะครับ ก็เป็นตัวชูต ก็ทำไป23คะแนนนะครับ ก็ยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับ ทั้งนี้ทั้ง คู่นะครับจะแข่งกันในวันเสาร์อีกก็คือพรุ่งนี้นะครับ ถ้าคนชนะก็จะไปพบกับไมอามี่ฮีทนะครับในรอบชิงชนะเลิศของสายนี้ต่อไปนะครับก็เป็นสั้นๆ2ข่าวกีฬานะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้สายแล้วนะครับไปทำงานกันดีกว่า ขอบคุณครับ